สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ วันนี้ค่ะเลนก็อยู่กับรถ Haval Jolion คันนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเลนจะพาไปดูนะคะ ผลงานการติดตั้งนะคะฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ แล้วก็ของตกแต่งอื่นๆอีกมากมายอีกหลายรายการเลยค่ะ เดี๋ยวเลนจะพาไปดูนะคะ เรามาด้านในกันเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูในส่วนของฟิล์มกันรอยเบ้ามือก่อนเลยค่ะ ด้านนี้เลยนะคะ นี่ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นฟิล์มใสกันรอยนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะจะเป็นคิ้วกันสาดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็หน้าตาแบบนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะขออนุญาตให้ดูด้านล่างนะคะ จะเป็นตัวบังโคลนค่ะ ด้านนี้เลยนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ทั้ง4ด้านของรถเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในรถกันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฟิล์มกันรอยภายในนะคะ แบบชุดแบบจัดเต็มนะคะ ก็จะมีโรถโกด้วยนะคะ แล้วก็ด้านนี้เลยค่ะ ส่วนของพวงมาลัยหน้าจอค่ะ จอเรือนไมล์นะคะ แล้วก็หน้าจอตัวนี้ คอนโซลเกียร์ค่ะ แล้วก็บริเวณด้านนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันแรกกันนะคะ จะเป็นปุ่มเปิดปิดอยู่ข้างคนขับนะคะ เมื่อเราเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่จะมีไฟสีส้มแบบนี้ติดขึ้นมาค่ะ ก็สามารถใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดค่ะ โอเค ฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นผลงานการติดตั้งของพี่ช่างนะคะ ที่มีประสบการณ์ในการติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้ามามากกว่า 1,000 คันค่ะ เป็นความชำนาญเฉพาะด้านเลยนะคะ ต่อไปด้านนี้ค่ะ จะเป็นปุ่มปิดฝาท้ายค่ะ เราสามารถสั่งปิดได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ฝาท้ายของทางร้านเนี่ยเราจะมี safety เป็นกันหนีบค่ะ เดี๋ยวลินจะมาสาธิตให้ดูนะคะ ไม่เจ็บเลยนะคะ แล้วก็ฝาท้ายจะเด้งกลับไปแบบนี้ เดี๋ยวปิดกันให้ดูอีกครั้งหนึ่ง จุดเด่นของที่ร้านเรานะคะ เราใช้เป็นระบบกรดูดค่ะ เวลาปิดก็จะเบาและนิ่มมากแบบนี้เลย แทบจะไม่ได้ยินเสียง ต่อไปค่ะ ตัวปุ่มเปิดเดิมตัวนี้ค่ะ เรายังใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ โดยที่ไม่ต้องดึงหรือกระชากให้หนักมือแล้วค่ะ แค่กดบีบลงไปแบบนี้1ครั้งนะคะ ก็สามารถเปิดขึ้นมาได้เลย นี่นะคะ ฟังก์ชันต่อไปค่ะ จะเป็นจุดเด่นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็คือจะเป็นตัวกุญแจค่ะ ตัวนี้นะคะของทางร้านเราเราไม่มีการตัดต่อดัดแปลงใดๆเลยนะคะ เราใช้เป็นตัวรีโมทเดิมค่ะ การสั่งงานนะคะ ก็คือกดแช่ไปที่รูปเปิดฝาท้ายแบบนี้นะคะ ก็ใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดเช่นกันค่ะ รีโมทเดิมนะคะ ไม่มีการดัดแปลง เดี๋ยวเรนจะมาเปิดกันให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่แบบนี้เลย สะดวกสบายมากๆ หายห่วงค่ะ ใช้เป็นของเดิมแน่นอน โอเค ฟังก์ชันต่อไปเนี่ยที่ขาดไม่ได้เหมือนกันเลยนะคะ ก็จะเป็นตัว Kick Sensor ค่ะ หรือว่าระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดค่ะ เดี๋ยวเรนจะมาเตะปิดให้ดูนะคะ นี่สั่งงานไวมากเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าสะดวกสบายมากๆค่ะ ในกรณีที่เราถือของมาหนักๆนะคะ ก็สามารถเตะเปิดเตะปิดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรนจะมาเตะเปิดกันให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะ เปิดขึ้นมาแบบนี้สะดวกสบายมากๆนะคะ ถูกใจทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงแน่นอนค่ะ ก็ยังไงสำหรับวันนี้นะคะเลนก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสินค้าดีๆแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกฝาท้ายไฟฟ้าของตกแต่งอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่เลนได้รีวิวไปให้ดูนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามนะคะ ที่เพจ JSPRO ค่ะ หรือว่าจะเป็นเพจฝาท้ายไฟฟ้า P2M Motor Shop by JSPRO นะคะ หรือว่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ เป็น Line แอดค่ะ ก็จะเป็น Line @jspro นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามนะคะ แล้วก็นัดคิวติดตั้งกันได้นะคะ จะบอกว่ามีทีมงานนะคะคอยตอบ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ก็ยังไงวันนี้นะคะเลนก็ขอตัวลาไปก่อน ก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมขอฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ที่ช่อง JSPRO เป็นกำลังใจให้เลนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ